โอ้ยสวัสดีครับอยู่กับสาว ดั้มซิ่งครับ วันนี้พามาดูรถคนดังบ้างครับ รถของดั้มซิ่งดินด่วนครับ เสร็จแล้ว นี่ขนาดพี่วุฒิมาตั้งแต่ปีใหม่นะของผมมาเดือนเกือบเมษานะครับนี่หืมพี่วุฒิมั่วแล้วบันไดอย่างยาวพี่วุฒิบอกบันไดสั้นมาเมียนแล้วนี่ พอดีครับ สวยหรูเลยแบบนี้เมตร ใช่บ่แกบอกว่าสามสองเมตรเก้ามันเมียนดอกเหมือนกันเลยได้ปิดตรงนี้ครับแปะเลสเสร็จแล้วครับเนี่ยอู้ปูพื้นเลสอีก <coughs> เลสถ้า <laughs> บางคนบอกกลัวมีปัญหาของเพื่อนผมทำแบบจับน็อตครับจับน็อตกลาง แล้วก็เอาแผ่นยางรองเพราะว่าเผื่อถุงลมมีปัญหาจะได้เปิดพื้นง่ายครับ เส้นละ สี่พันสองร้อย ครับ H-beam ครับ H-beam หน้าสี่ ผมอยากได้มากเลยครับแต่ว่างบเราไม่ถึงแล้วเราก็ไม่ได้ใส่อะไรเยอะขนาดนั้นครับคิดว่าก็เลยไม่เอาครับเอาแค่ไวแฟงสีพอครับแต่ตัวนี้มาตรฐานโคตรเลยครับ <coughs> อู้โอ้ข้างหน้าเป็นปูพื้นเลสอีกแผ่นหนึ่งสี่มิลไม่ใช่เกือบแผ่นละหมื่นเลยเหรอครับเนี่ยเนี่ยไม่ธรรมดานะครับแล้วตรงนี้น่าจะปูพื้นไม้ขึ้นมาครับพื้นไม้ขึ้นมานูนหน่อยหนึ่งพื้นไม้น่าจะสูงกว่าก็คือว่าน่าจะไม่ต้องปูบังฝุ่นครับดูระยะแล้วก็สูตรสูตรที่นี่ครับเจอแบบนี้ดีครับง่ายมันเหล็กมันไม่แอนครับนี่เราไม่ต้องเอาเอ็นมันออกเอาหลังมันออกครับแข็งแรงด้วยครับแบบนี้แต่ข้อเสียก็คือว่าเราจะปูพื้นเสมอไม่ได้ครับนี่เราจะให้เอ็นปูพื้นเป็นแผ่นเดียวกันไม่ได้ครับแบบนี้มันเป็นสูตรสูตรของเขาครับแล้วก็จะปูไม้ครับทำมาตรฐานมากครับนี่แหละเขาเอิ่นมืออาชีพกับมือสมัครเล่นครับผมมันมือเก็บได้ครับสร้างเก็บได้อู้พี่วุฒิแปะเลสข้างสวยเลยครับ <coughs> แปะเลสแล้วปิดหัวอีกสลักใหญ่ด้วย รางห้าเลยนะครับรางห้าแบนประกบ แล้วก็แบนอีก เหล็กแบนอีก บันไดนี่หนักกว่าเรื่องกันครับ ของพี่แกเล่น mirror ครับมึง สวยครับ mirror อันนี้ยังไม่ได้ลอกออกนะครับ นี่ dump truck รถดั้มซิ่งดินด่วน เอา คือบ่พับให้เพิ่นล่ะ โชคดีพี่วุฒิได้ล้อพรีเมียมครับ ไม่ต้องหมดตังค์เยอะ ผมนี่หมดเยอะแล้วครับ อันนี้เป็นเลสแปะนะครับ เลสแปะ เอ้า นึกว่าเลส นึกว่าได้เสาเลสไม่ได้ครับ เป็นบาร์บนเลส ตรงนี้ก็เป็นสีบอลครับ แต่พ่นเนียนดีครับ <coughs> ติดลมนะครับจานโอบอกว่าติดลมอยู่ตอนนี้ เสร็จแล้วครับเหลือแต่ น่าจะปูพื้นไม้อย่างเดียวนะครับ คันของแม่ ก็ปูพื้นไม้ครับแต่ว่า เวลาแมคโครขึ้นมาเหยียบไม้มันแตกครับไม้มันแตกแล้วดินมันก็ไหลลงครับ ดินมันไหลลงบัดนี้ก็น้ำน้ำไหลเข้าเหล็กน้ำไหลเข้าเหล็กครับ คันที่บ้าน โชคดีคันนี้ได้โปรเจคเตอร์ครับเสร็จแล้วแต่ติดลม โอ้ คันนี้มันมีสเกิร์ตล่างด้วยครับมันเลยดูดูเตี้ยมากครับดูเตี้ยลงไปอีกประมาณสามนิ้วเลยเกือบเกือบสี่นิ้วครับ เพราะมันเป็นหัวสูงครับ ถ้าเราไปย้ายรถเกี่ยวเสียวนะครับ เสียวมันแตกของเซียเบียก็แตกครับเวลาลงหลุมลงอะไร แต่หลังถนนนี้มันจะสวยมากครับ <coughs> ก็ยังว่าพี่วุฒิแกไม่รีบครับ ไปเรื่อยๆ ทำเป็นคอนเทนต์ไปเรื่อยๆครับ ทำถ่ายคลิปไปเรื่อยๆครับ ผมว่า เงินสามแสนไม่พอนะครับ ถ้าซื้อจริงๆครับ ชุดบาเลตของผมก็ตกไปเจ็ดหมื่นนะครับ แต่ของผมมันมันได้เสา เอ่อ แผ่นนี้ก็เป็นเลสแล้วกลางกลางก็ยิงเลเซอร์ครับ ยิงเลเซอร์ เพื่อเอ่อระบายความร้อนครับ ให้ความร้อนมันผ่าน นี่สามมิลเลยนะครับ บาร์ เขาให้สามมิลเลย จัดใหญ่เลย เจาะรูเผื่อร้อยสายไฟอีกครับแม่ ไอเดียดีครับ นี่ล้อเขาสวยแล้วครับ มันเป็นกระทะพรีเมียมนะครับ แต่ตอนนี้เป็นยางสองสี่ห้าครับ เสียโดมบอก ไม่ไหวครับสองสี่ห้าแดกน้ำมันครับ ยางมันเล็ก ของเขาไปเปลี่ยนเป็นสองหกห้าแล้วครับ น่าจะเหลือแต่ปูพื้นไม้ครับ ชายใหญ่เล่นมาตรฐานมากเลยครับดู ทำเนี่ย แล้วก็เหลือกระบอกครับ ตอนนี้ เยอะมากครับ <coughs> ของผมก็รอแต่เล่มทะเบียนครับ ส่งแบบส่งอะไรครับ หาเงินครับ หาเงินมารอจ่ายครับ ขาค้ำเขา อีด มาตรฐานครับ โคตรมาตรฐานเลยนะ งานเชื่อมเนียนครับ เนียนทุกจุด บางทีเราจะเอาตามเป้าตามกำหนดเวลาไม่ได้ครับ เพราะว่า ผมดูแล้วน่าจะช่างน้อยครับชายใหญ่ ช่างน้อยแล้วก็งานเยอะด้วยครับ บางทีเรามากำหนดกฎเกณฑ์อะไรไม่ได้นะครับ ต้องเราต้องเข้าใจจุดนี้ด้วยครับ ว่าจะเร่งเอาตามกำหนดมันก็ไม่ใช่ครับ เดี๋ยวฝ่าเดี๋ยวฝนเดี๋ยวลูกน้องมาล่าบ่ล่าเดี๋ยวผู้นี้ผู้นี้ขาดครับ จิปาถะครับ อันนี้ก็จะไม่ไปครับ เอาเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ